พี่น้องเอ้ย ขุดใหม่ๆ มาเลยเนาะ
โดย เพิ่นเอาอันนี้เด้
มันบ่ได้ออกบ่ บ่เนาะ
บ่
อยากเปิดเบิ่งบ่ได้ มันหนักเนาะพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดน้อง เดี๋ยวมันหัก บ่ได้ดอก ให้เบิ่งคักเลย กระดูกเจ้า เอาความจริง ความจริง ความจริง เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แกมันหักมานสิยะเนาะ พี่น้อง เป็นยังไงเนาะ โอ้ย โอ้ย ป๊าด เกือบ อ้ายเนาะ กะยังดีอยู่ แต่ว่ามัน คันว่ามันหมอกบ่ออกเนี่ย เอา พี่น้องเอ้ย กราบสบายดี สบายดี และก็สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คน พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา พบเจอกับบ่าวเวียด พี่น้องเอ้ย เป็นรอบแลงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางมาหาทางน้องปลาเพิ่น พี่น้องเอ้ย ป๊าดโตเนาะ หลังจากพี่น้องเอ้ย เอาสังกะสีบ้านเนาะ ลงให้สาวต้าบ่าวหนุ่มเพิ่น พี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่ามันยังเว็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันยังเว็น มันยังเว็น ยังเว็น แล้วก็เลยเดินทางลงมาหาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีว่าทางบ่าวต้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ว่าสิเป็นข่าวดีอีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่าวเวียดสิพาพี่น้องเข้าไปโอ้ลมถามไถ่กับทางน้องปลาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ๋อ โต ฝนก็ตกคักแน่ดีดอกเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องสีทาบ้านทาเฮือนบ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ย เอาลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถามไถ่นำกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเวียดพาพี่น้องเลาะเบิ่งเลาะชมรอบๆ ซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาลงแล้ว เอาลงแล้วพี่น้องเอ้ย ท่อเนาะพี่น้องเนาะ ท่อนี่น้องปลาพี่น้องเอ้ย ท่อห้องน้ำห้องในพี่น้อง โอ้ แสดงว่าขุดหลุมขุดบ่อแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ เพิ่นขุดแต่มื้อใดนี่พี่น้องเอ้ย มันน้ำบ่ได้ออกบ่อออกหยังบ่อันนี้เนาะ ดินโตที่เพิ่นขุดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ถิ่มขึ้นมานี่แหละเนาะ ใส่ห้องเฮือนพี่น้องเอ้ย เกือบเต็ม เพิ่นก็ได้ สาธุ โอ้ย ตกแฮงอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนชลทานช่วงนี้เนาะ ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย ในการเดินทาง ทางนี้ เดี๋ยวบ่าวเวียดพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ฝนตก ไปไสมาไสลำบากพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้คันจ้องคันห่มนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แทบสิย่างตีงโตบ่ได้พุ้นละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
บ่
แม่นดีดอกเนาะ จวดจะเนาะพี่น้องเนาะ ขุดเรียบร้อย โอ้โห ไวว่าเนาะ <laughs> เพิ่นขุดแต่มื้อใดนี่พี่น้องเอ้ย คือยังบ่เห็นของอ้ายเพิ่นเอาคลิปเอาหยังลงอันนี้ เอ้า เดี๋ยวสิถามไถ่เบิ่งกับทางน้องปูน้องปลาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย น้องปลาเนาะพี่น้องเนาะ น้องปูปลานาน้ำ ตั้งชื่อให้ลาวใหม่ ฝนตกมาก็ปุ๊กกุ้ย ไหลจอกจอกคักแน่ อันลีรอได้พี่น้อง ปาดโธ่ คัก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 พี่น้องเอ้ย ถือว่าบ่ได้ฮั่วบ่ได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ ดูฮั่วอยู่บ่ คันฮั่วก็ฮั่วแต่บ่อนเดียวหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขุดก็จอดเกตๆ อยู่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ โธ่ พี่น้องเอ้ย หันหน้าหันตาเข้ามาทางนี้ นั่งของมอกแกงแม่ <laughs> ไปยืมรถผู้ใดมานั่น โอ้ย เอา สบายดีเด้อ เด้อ บืนคักอยู่บ่
โอ้ย รถสาวต้าได้ สบายดี โอ้ บ่ได้ย้าน ตรงผม
รอบ รอบเลย เอา น้องปลา เปียกตอดยอด สบายดี จึงได้เกือบออกไปเบิดแล้วนั่นมันน่ะ
บ่มีภาระอีก ตารถออกแล้ว เวนรถแล้ว
โดย แว่นรถแว่นลางออกเบิดแล้วเนาะ เป็นจังได๋มื้อนี้ คือได้ยินว่าบ่าวต้าเพิ่นสิมีแนวมาเซอร์ไพรส์บ่ แม่นหยังอันนั้นใช้ เพิ่นเซอร์ไพรส์อิหยังเรา เอาเงินมามอบ มอบแบบใดเด้บัดที่นี่ เรื่องใดล่ะ สมทบแบบใดเนาะ
มีบ้านนะ
เรื่องบ้านเรื่องเฮือน คือว่าสำเร็จเม็ดเสร็จบ่ล่ะ กะโหลบ่
แล้วกะโหลกับสีอยู่เพิ่นมีเด้
กะโหลกับสียังบ่ทันมี แต่ว่าทางบ่าวต้าเพิ่นนี่แบบใดซั่น สีบ่ หรือว่าอันนี้ เป็นสี โอ้ โดย โดย เป็นจังได๋ห้องน้ำห้องในเจ้า คือว่าพากันขุดแล้ว มันบ่ได้น้ำออกบ่ออกหยังบ่
บ่
เพิ่นขุดมื้อใด
เพิ่นเอาลงเลย
ขุดแล้วก็เอาลงเลย มื้อใดนะ มื้อนี้
มื้อนี้ เพิ่นขุดตอน 10 โมงแล้ว ตอน 11 โมง
ชั่วโมงเดียว ขุด 10 แล้ว 11 ห้องน้ำห้องในเพิ่นแล้ว เฮ็ดกว่าไก่น้อย
ครับ 30 นาที จิต
เอ้า แล้วบ่
แล้ว ก็อีก
เป็น มันแม่นอยู่บ่นี่
เอา อยู่คนขี้โม้เว้ย
โดย เอา สบายดีเด้อ เด้อ
โดย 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 สบายดี เนาะ เพิ่นรถเพิ่นคัก 4x4 ได้ก่อน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ບໍ່ໃຫ້ລົດເຕັມຫົວໃຈແລ້ວນີ້
ເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດເຖາະ ຄືວ່າມີຂ່າວດີ ປູນ້ອງປາເພິ່ນ
ໂດຍ ທາງນ້ອງ ແມ່ນແລ້ວ ທາງພໍ່ເພິ່ນຝາກເງິນສົມທົບໄວ້ຊື້ສີ.
ອໍ ຄືເປີດທາງ
ໄວ້ຊື້ສີ ເປີດທາງເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງວ່າທາງເຂົາອ້າຍເພິ່ນກໍບໍ່ທັນມີແລ້ວວ່າເນາະ.
ທາງເຂົາອ້າຍເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ມີ.
ແມ່ນ ບ່າວຕ້າກໍເວົ້າຕາມນ້ອງເພິ່ນນີ້ແຫຼ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າທາງເຂົາອ້າຍເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແຈ້ງເຈົ້າຕິ.
ຍັງຢູ່ ກໍຄືມື້ນີ້ນີ້ກໍຫຼັກໆເລີຍຄືບ່າວຕ້າເພິ່ນມາມອບເງິນເນາະ. ໂອ້ໂຫ ເຮີ້ຍ
ມອບເງິນໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ.
ມາເດີ
ວ່າແລ້ວກໍລອງຖາມ ນ້ອງປາເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນຈື່ຢູ່ບໍ່ ໄມ້ໂຊລາຂອງເພື່ອນເຈົ້າເບິດຈັກຕັບເນາະ?
ອັນໃດ ຈັກຕັບນ້ອງເພິ່ນຊື້ມາຕອນນັ້ນ ເຈົ້າຄືວ່າເຫັນເຈົ້ານັບຢູ່ເນາະ ຮອດບໍ່ 14?
ຄິດກໍໄດ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່
ຮະ?
ບໍ່ ພໍ່ຕູ້ນ້ອງປາລາວເວົ້າຢູ່ນະ ຂ້ອຍ
ເທົ່າໃດ ເທົ່າໃດ?
ນ້ອງປາ ສັງກະສີເຈົ້າໄດ້ຊິເບິດຈັກແຜ່ນ?
ເອົ້າ ຖາມຮອດສັງກະສີບາດນີ້ ເອົ້າ ເຮັດບາດນີ້ ນັບກໍໄດ້ຢູ່ຕົວນີ້ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ເຮົານັບບໍ່ໄດ້ເດ້ຕົວນີ້ເນາະ.
ນັບກໍໄດ້
ມັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເຮືອນຊານລານແປ້ນນີ້ບໍ່ໄດ້ຮົ່ວບໍ່?
ຮົ່ວປ່ອງດຽວ
ປ່ອງດຽວບໍ່? ແມ່ນຫຍັງຈະໄປປຽກນຳມັນນີ້?
ເອົາ ຖາມຂ້ອຍຍ່າງໄປຢືນໄປຢືນ ມັນຮົ່ວທາງໃນ.
ໂດຍ ເບິ່ງດູຫາ ໄຂໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍຈັກຂ້ອຍໄປໄຂຈັ່ງໃດ.
ເອົ້າ ມັນເພິ່ນລັອກບໍ່ນ້ອງ? ນ້ອງມັນເຕະເດີ ໄດ້ນະ. ໂອ້ ມັນຫັກໄດ້ນ້ອງ.
ມັນຂຶ້ນໄຂບໍ່ໄດ້.
ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກ່ອນ.
ໄຂບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ບໍ່ຕ້າ ເຈົ້າ ມັນເກີດຈາກສາເຫດຫຍັງອັນນີ້? ເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ລັອກ.
ນີ້ ນີ້ ເຂົາລັອກມັນແລ້ວ.
ໂອ້ ມັນຍາກ.
ເຮັດ ເພິ່ນເຮັດຕິດເລີຍເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຊຸກດຶງ. ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ນ້ອງປາ ເພື່ອຢາກເຂົ້າເຮືອນ ລອງດູນະ ໃຫ້ບໍ່ຕ້າ ເອົາ ລອງ.
ເອີຍເນາະ
ບໍ່ ບັດເພື່ອມີຂະໝອກຂະມຸຍມາຈີ້ເດ້ຊະ.
ເອົ້າ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮົ່ວລະບັດນີ້.
ອໍ ຍັງຄືສອງສາມບ່ອນນີ້.
ມັນຮົ່ວ.
ໜຶ່ງ ສອງ
ພຸ້ນນະ ພຸ້ນກໍໄດ້.
ໂອ້ ສອງບ່ອນເນາະ. ກຸ້ຍ
ຫຼືວ່າເພິ່ນຮົ່ວບ່ອນໜຶ່ງ ມັນຍໍໄອ້ລາມ.
ແມ່ນບໍ່ ບໍ່ຕາ?
ເພາະວ່າປະຕູລາວວ່າເພິ່ນຕອກຜິດຢູ່ຕອນ
ໜຶ່ງ ສອງ ເນາະ. ໜຶ່ງ ສອງ ປໍ ພີ່ກໍຮົ່ວໄດ້ນີ້.
ພຸ້ນ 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 ພຸ້ນ.
ຕ້ອງໃຫ້ປະຕູລາວມາແກ້ເດີນ້ອງເດີ.
ໃຊ່
ຊັ້ນໄມ້ເຈົ້າແນວຊິດອກເນາະ. ວ້າທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານລານແປ້ນຮົ່ວຊະ ຈັ່ງໄດ້ຂາຍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ໂດຍ.
ຊ່ອງບ່າວຫວຽດເພິ່ນນີ້ກໍໄດ້.
ໂອ້ ລືມບໍ່ ລືມບໍ່?
ລືມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້
ຊີເພິ່ນແຮງເວົ້າ ມາຫານ້ອງປາ ມາຕ້ອນເພິ່ນແດ່.
ມັກຈວດຢູ່ເນາະ. ເພິ່ນເວົ້ານ້ອງລາວຈ່ອຍນະ ໃຫ້ລາວເລືອກດູນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ປັນນ້ອງໝອກນ້ອງໝວຍນຳ ໄດ້ກິນນຳແດ່ ໄປລົກກ້ານຳກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງໝວຍລາວ ນ້ອງໝວຍ ນ້ອງເຕ້ຍ ນ້ອງໄປທາງ ແລ້ວກໍ
ເອົາ ລາວໄປໃສນະ?
ໄປບ້ານວຽງເທົ່ານັ້ນນະ.
ແລ້ວກໍແທນນ້ອງແວວຕອກແວວຕານະ.
ປັນກິນແດ່ເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າບ່ອນນີ້ກໍຮົ່ວໄດ້ນ້ອງເອີຍນີ້ເນາະ ຂຶ້ນໄປບອກເພິ່ນອີກເດີນີ້ເດີ.
ໄປ ສະດຽວຂ້ອຍຍ່າງລົງໄປຖ້າເດີ.
ໂດຍ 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 ເອົາຍ່າງກ່ອນ. ເຊັກເບິ່ງດູນັ້ນ ໃຕ້ພື້ນໃຕ້ໄຟແດ່ ມັນແຮງບືນຮຸ່ງ. ເຮີ້ຍ ນ້ອງແວວຕາ ໂທລະສັບຂ້ອຍເດ້. ແປັບໜຶ່ງ ເບິ່ງ ເອົາອັນຕົວນີ້ຍັງນຳກ່ອນ ເພາະມັນຮຸ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ຊິປະຂ້ອຍເບິດແລ້ວບໍ່? ນົມນ້ອງແວວຕາເອົາເດີ ແຕ່ວ່ານັ້ນນະຂອງຂ້ອຍຕົວນັ້ນ. ໃສ ໂອ້ ຮົ່ວໄດ້ນ້ອງເອີຍນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ ດ່ວນຕວດໂລດ. ໂອ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີນ້ອງເອີຍ ຮົ່ວເບິດຄູ່ຫ້ອງນີ້ເນາະ. ຫ້ອງນັ້ນສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າບ່ອນແລ້ວ. ໂອ້ ເອີຍ ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ກຸງຍາກຍາກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ໂອ້ຍ ຈັ່ງໃດ ໂອ້ ຮົ່ວຫຼາຍບ່ອນນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງດູ ຢ່າໄປລັອກເດ້ເນາະ. ລອງດູຫ້ອງເຈົ້າຍັງອັນນີ້ຢູ່ບໍ່? ຍັງໄດ້ຢູ່ບໍ່? ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງວ່າແທ້ນີ້ເນາະ. ຮົ່ວສາມສີ່ບ່ອນ ຈັ່ງໃດກໍບອກເພິ່ນເດີນ້ອງເດີ. ບ່ອນໃດມັນຮົ່ວໃຫ້ເພິ່ນແກ້ໃຫ້. ເລີຍຕາມເລີຍບໍ່ໄດ້ເດ້. ວ່າຊີ້ແຫຼະ ຢູ່ທາງບ້ານເຮືອນຂອງເອື້ອຍຈິດ ກະທາງອ້າຍບຸນລາວກໍຈົນໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນໄປແກ້ໃຫ້. ໃສນ້ອງເປັນຢູ່ບໍ່? ອຶບ ໄອ້ ຢັບ ເຖິງ ໂອ້ ເກືອບໄມ້ຫົວດວນເນາະ. ອໍ ຮຽບຮ້ອຍ. ຫ້ອງນ້ອງປາ ປາ ເຮັດໄງເດ້ນ້ອງເອີຍ ໜຶ່ງ ສອງ ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຊງເນາະ ເຈົ້າເບິ່ງແຮງຄັກຫາ ບ່ອນນັ້ນ ນັ້ນນະ ປາ ຮົ່ວເບິດທີ່ເບິດແດນນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄຂ ບໍ່ໄຂກໍຢ່າ ໄດ້ແຫຼະ ໄດ້ແຫຼະ. ຫ້ອງ ສະເພາະຂອງຫ້ອງເຈົ້ານີ້ ສາມ ສາມເດ້ນ້ອງເດີ ສາມ ສາມບ່ອນ. ແລ້ວກໍນີ້ນ້ອງເອີຍ ຈຸດໜັກເລີຍໂຕນີ້ ແຮງອີ່ຫຼີນີ້. ອໍ ໂທ້ ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນຳເພິ່ນ ເອົ້າ ໃສ ອັນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເອົ້າ ບໍ່ວິດມືບໍ່ນະເນາະ?
ບໍ່ວິດມື.
ເອົ້າ ຊ່າງເວົ້າແທ້.
ໃຊ້ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່? ພີ່ນ້ອງເຈົ້າກໍດຶງອັນນັ້ນມັນກໍໄດ້ ດຶງກໍໄດ້ ດຶງເຂົ້າມານະ ໄດ້ລະຫັ້ນກະ ດູ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າບ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກົ້າຈຸດເນາະ. ນີ້ເດ້ ເຫັນບໍ່ນ້ອງ? ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກຢູ່ຫັ້ນ ເຈັດຢູ່ຫັ້ນ ແປດ ເກົ້າ ໂອ້ 10 ອີ່ຫຼີບາດນີ້ ແມ່ນອີ່ຫຼີ ເບິ່ງລາຍເຫັນລາຍ. ເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອ ອັນ <laughs> ກຳລັງຊິວ່າເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອ ເຈົ້າລອງນັບເບິ່ງວ່າຊັ້ນ. ອໍ ຫ້ອງນອນເຈົ້າຍັງຄັກສອງເລີຍເນາະ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະນ້ອງ ບາດນີ້ເກົາຫົວແງກ ເຮັດ ເອົ້າ ເມືອປະອ້າຍເບິດລະບໍ່ນີ້?
ເຂົາໄປເບິດແລ້ວໄດ໋.
ອໍ ໃສຊະຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ ໄປເບິ່ງນູ້ນນະ. ອັດໄວ້ເນາະ ເປັນເງິນເປັນຫຍັງທີ່ບ່າວຕ້າເພິ່ນມອບໃຫ້ນະ ເອົາໄວ້ເດີນ້ອງເດີ ເກັບໄວ້ດີໆ ເນາະ ຂະໜົມນ້ອງເອີຍ. ມື້ວານນີ້ກໍວ່າຊິລົງມາຫາຢູ່ ແຕ່ວ່າລົດມັນບໍ່ໃຫ້ມາ ມັນມາບໍ່ໄດ້ ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຂີ້ຕົມຂີ້ເຕີເອງຕິດທົ່ວກະຕົນກະໂຕຢູ່ເອີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຸດໃໝ່ໆມາເລີຍເນາະ.
ເພິ່ນເອົາອັນນີ້ເດ້
ມັນບໍ່ໄດ້ອອກບໍ່ ບໍ່ເນາະ?
ບໍ່.
ຢາກເປີດເບິ່ງບໍ່ໄດ້ ມັນໜັກເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ເຮັດນ້ອງ ດຽວມັນຫັກ ບໍ່ໄດ້ດອກ. ໃຫ້ເບິ່ງຄັກເລີຍ ກະດູກເຈົ້າ.
ບໍ່
ເອົາ ຄວາມຈິງ ຄວາມຈິງ ຄວາມຈິງ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຈມັນຫັກມາຊິຍາກເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ປາໂທ້ ເກືອບ ເອີຍເນາະ. ກະຍັງດີຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນ ຄັນວ່າມັນໝອກບໍ່ອອກນີ້ ເຮົາເອົາລົງທັນ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຂຸດເອົາລົງ.
ເສື້ອຜູ້ໃດຈະເກັບໄວ້ນະແມ່ນະ ອາຍຸອາຍະຢູ່ເນາະ. ຜູ້ໃດຢູ່ເທິງນີ້? ຮະ? ໃຜຢູ່ເທິງ?
ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີໄດ໋ນະ.
ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ. ນ້ອງໄກ່ ເອົານີ້ປຽກໝົດເລີຍເນາະ ຂ້ອຍລືມເອົາ.
ນ້ອງໄກ່. ອໍ ຕິບເຂົ້າມາແຕ່ວັດປະຈັກນີ້.
ແມ່ນ.
ອໍ ລົງເຮັດຕົ້ນ. ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໝູ່ເມືອປະອ້າຍເບິດລະບາດ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນໄມ້ເປັນຫຍັງນີ້ ຄັນວ່ານັ້ນກະ ຄັນນັ້ນນະ ພາກັນຫາມເຂົ້າໄວ້ຕະລຸ່ມຕະລ່າງເດີນ້ອງເດີ. ຕົວໃດທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ພ້າວໃຊ້ວ່າຊັ້ນ ຈະເກັບເຂົ້າໄວ້ນຳ.
ເບິ່ງດູ ຂ້ອຍເອົາໄປຜູ້ດຽວໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ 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 ນີ້ກໍຢ່າ ໃຈມັນໜັກເນາະ ກະດູກກະດ້ອຍ ອັນ ລີ້ນລຸຍເຮັດແນວໃດ ໜັກເດ້ນ້ອງເອີຍ. ເຊັດ ໂອ້ ຢ່າ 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 ຢ່າ.
ຢ່າ ຢ່າ.
ໜັກເດ້ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ອຍເອົາໄປບໍ່ຖືກເບື້ອງ.
ໄຫນ ເອົ້າ ບໍ່ເຮັດກະຢ່າເນາະ. ບອກໄວ້ ບອກໄວ້ ຢ້ານວ່າຍາມນ້ອງມວຍ ຫຼືວ່ານ້ອງເຕ້ຍບໍ່ມາຫຼິ້ນນຳນະ ຫາມເຂົາໄວ້. ຫັ້ນ ຫັ້ນ ເອົາ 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 ເຮັດ ເຮັດ ບາດນີ້. ປາໂທ້ ລົດ 10 ລໍ້ກໍປານລົ້ມນະເນາະ. ເອົາ ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າເດີ ຊັ້ນເດີ. ໃຊ້ບາດນີ້ ຢັບ ເອົາໄວ້ຕະລຸ. <laughs> ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ກໍຢ່າຊິກວ່ານ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍນ້ອງປາບອກວ່າບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດກໍນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ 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 ເຮີ້ຍນະ ໂອ້ຍ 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 ພີ່ນ້ອງ <laughs> ບໍ່ ເຈົ້າຖາມເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນ ຢ້ານວ່າຕົວໃດເພິ່ນບໍ່ພາເຮັດ ແລ້ວກະເອົາໄວ້ ເພາະວ່າຢ້ານມັນດອກ ຄັນວ່າເພິ່ນຊິເຮັດອີ່ຫຍັງກະປະໄວ້ ເພິ່ນເອົາຂຶ້ນ. ເອີ ຄືຢືນຕົງເຄົາລົບທຸງຊາດຄັກແນ່ແທ້. ຮະ?
ເບິ່ງແລ້ວ.
ມັນເປັນແນວໃດ?
ຢ້ານມັນຮົ່ວ.
ຢ້ານມັນຮົ່ວມັນຊຶມເນາະ. ເປັນໄງ ໄຮ່ນາຕາກ້າໄດ້ຈັກໄຮ່ລະດຳນັ້ນ?
ໂອ້ຍ ຫາກະລົກກ້າອ້າຍເອີຍ.
ຫາກຳລັງລົກກ້າມື້ນີ້ບໍ່? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຽບ.
ມັນມີເຂົ້າດີແລ້ວເຂົ້າ.
ອໍ ຫ້ອງນ້ຳນີ້ເພິ່ນຂຸດຈັກຄົນກ່ອນເນາະ?
ສາມ.
ສາມຄົນ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມຄົນຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເອົາລົງພໍສ່ຳນັ້ນແມ່ນບໍ່ນ້ອງ? ພໍສ່ຳນັ້ນບໍ່ ເພິ່ນຂຸດລົງນີ້ ພໍແລ້ວເນາະ. ພົ້ນສ່ຳນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາ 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 ອ້າຍສາມຊ່ອຍມາຕົວນີ້.
ເປັນຫຍັງ?
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ເມື່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວ ຄັນວ່າໄດ້ຢູ່ປະນີ້ແຫຼະນີ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ບໍ່ໄວ້ນີ້ແຫຼະຊັ້ນ ຢ້ານວ່ານີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່ານ້ອງມວຍນ້ອງຫຍັງເພິ່ນເດ້ ນ້ອງເຕ້ຍນ້ອງເຕີນີ້ແມ່ນໄປພຸ້ນ ນ້ອງມວຍນີ້ດຳນາ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າແຫຼະເນາະ ຮອດຍາມໄຮ່ຍາມນາແລ້ວບໍ່ຕິໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າທາງເຮືອນນີ້ເນາະ ພໍເບິ່ງຄັກໆແລ້ວ ປໍ ຫຼາຍໆຈຸດຢູ່ ຫຼາຍຈຸດຢູ່. ຢ່າໃຫ້ຝົນຕົກມາຫົວຈາດຈາດໄດ້ ບັດຢູ່ຜູ້ດຽວຫາ.
ນີ້ຂ້ອຍຮ້ອງແລ້ວນະ.
ຈັກຫາຈັກຕົງ ບໍ່ຈື່ຮອດດອກກະແຈບັດ ຈັກຕົວໃດເປັນຫ້ອງໃດບັດນີ້.
ຫ້ອງຕົວນີ້ເປັນຫ້ອງຕົວຂ້ອຍນອນ. ຕົວນີ້ເປັນຫ້ອງທີສອງ.
ບັດນັ້ນປະຕູໃຫຍ່ເດ້ຊະ?
ປະຕູໃຫຍ່ບໍ່? ທາງເຂົ້າຕົວນັ້ນຫາຢູ່ນຳແມ່ເຖົ້າ.
ໄວ້ນຳແມ່ເຖົ້າ.
ແມ່ເຖົ້າເອົາໄວ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂ້ອຍກໍໄວ້ເອງ.
ແຕ່ມັນສຳຄັນກໍເກັບໄວ້ເອງນຳເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍແບ່ງເພິ່ນນຳ. ພຸ້ນລະຊັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຄືວ່າແຫຼະ ກໍຊິໄດ້ເມືອປະນ້ອງປູປາຄືກັນແຫຼະເນາະ ນ້ອງປາເພິ່ນຄືກັນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ ຢ້ານເມືອຄ່ຳເມືອມືດພັດຖະໜົນຫົນທາງເນາະ ຢ້ານມັນສະຫຼັດສະຫຼັດລົງໄປເຮັດແນວໃດ. ແຕ່ວ່າກໍຍັງດີມົກດີໃຈນຳນ້ອງລາວຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ເງິນເນາະ ສົມທົບເລື່ອງສີທາບ້ານທາເຮືອນເນາະ. ແຕ່ວ່າຊິເອົາເປັນສີຫຍັງຊັ້ນນ້ອງ?
ທາງໃນນະສີຊົມພູ.
ໃນສີຊົມພູຍັງບໍ່ປ່ຽນຢູ່?
ບໍ່ ແຕ່ທາງນອກຫາສີຟ້າ.
ນອກສີຟ້າ ໃນຊົມພູ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ສີທີ່ມັກແນ່ເນາະ. ເອົາ ແບບຊັ້ນແຫຼະຊະນ້ອງເອີຍ ຫາອາບນ້ຳອາບໃນຊະ ອ້າຍກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕເດີນທາງກັບກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າເບິ່ງເວລານາທີມັນກໍຊິຄ່ຳຊິມືດແລ້ວໄດ໋ນີ້ເນາະ. ເອົາ ໂອເຄນ້ອງລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເຈົ້າວ່າຊິປົບລົງຕະກ້າອີກຊ້ຳບໍ່ຈັກເນາະ.
ຂ້ອຍເມືອໂທລະສັບແລ້ວ.
ເອີ ເມືອ ໂອ້ ຊິເມືອບ້ານ. ໂອເຄຊັ້ນນ້ອງ ອ້າຍກັບກ່ອນເດີຊັ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນັ້ນເດີນທາງຂຶ້ນກ່ອນລະ. ແນ່ ດີລໍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະໃຫ້ຂ້ອຍແຕ່ຄັນຈ້ອງເນາະ. ນ້ອງປູປານານ້ຳເອີຍ ຫາເກັບໄວ້ເດີ ອັນໂຕທີ່ບ່າວຕ້າເພິ່ນໃຫ້ເດີນ້ອງເດີ. ຈ່ອຍລືມໄດ໋. ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ບັດທີນີ້ ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ເນາະ ຜິດພາດປະການໃດ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະຍັງຕົກໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອບນີ້ ທາງຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍຖືວ່າຂຸດສຳເລັດເສັດສິ້ນໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄລຍະທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈາກບ້ານນ້ອງປາຫາບ້ານສາວຕາເນາະ ກໍຖືວ່າໄກເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດໂທ້ ຍັງຢຸດໆເຢດໆເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຕຸ້ມເປະນີ້ເນາະ. ທາງນັ້ນຍັງບໍ່ເລີກຢູ່ເນາະ ດຳນານະເນາະ. ຂຶ້ນເດີ ຂຶ້ນເດີ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ໂດຍ. ນ້ຳຫຼາຍຢູ່ ບໍ່ຢ້ານນ້ຳບົກກະຢ່າດອກ. <laughs> ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວເນາະ. ອໍ ຄາດໄວ້ໃຫ້ໃຫຍ່ແທ້ນີ້ ບໍ່ແຂງບໍ່? ໂດຍ. ດຽວນີ້ ທາງເປື້ອນເນາະ. ຊ່ຳຊິເປັງບັດທີ່ນີ້. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ. ຊ່ຳຊິເປັງເພິ່ນວ່າ ຊ່ຳຊິດຳອີກຕ່າງຫາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍາມຟ້າຍາມຝົນແບບນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ຄືທາງບ່າວຫວຽດເອງກໍຄືຈະຂໍຕົວລາພີ່ລານ້ອງໄປສາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ລາລະເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.